สวัสดีสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยค่ะ อันนี้เป็นควันหลงเก็บตกวันสงกรานต์เนาะอยู่ในช่วงเทศกาลพาเด็กๆไปกินข้าว ดูนกดูปลาทำบุญกันนะคะ ไอติมมาแล้ว หน้าตาก็จะเปลี่ยนไป ไอติมมาก็จะเป็นอย่างนี้ คนน้องก็เป็นอะไรที่ นะคะ คุณพี่ก็จะกินเอากินเอา นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็ร้านอยู่ที่โคราช นี่กินไอติมต่ออร่อยอร่อยกันใหญ่เลย ดูสีหน้าจิ๋วสิ จิ๋วถามพี่ว่ากินแครอทไหมพี่ พี่กินแครอทกับไอติมไหมจิ๋วก็จะถามอยู่อย่างนั้นตลอดเวลานะคะ เพราะว่าจิ๋วนั้น กินไม่กินผักนะคะไม่เหมือนพี่ พี่สาวกินผักเก่ง เอากินไปกินไปอร่อยอร่อยอร่อยอ่ะเช็ดปากปากเปื้อนก็เช็ดปากความสุขของจิ๋วคุณพี่ก็จะกินอะไรที่พยายามกินให้ได้พยายามกินให้น้อยสุดหมดนานๆทางร้านวันนี้บรรยากาศดีนะคะจะค่ำแล้วพระจันทร์ขึ้นจะถึงวันพระแล้ว ข้างร้านเขาก็จะมีสวนให้เดินดู มีเต่ามีนกมีอะไรอย่างนี้ เดินเล่นเด็กๆก็กินอิ่มแล้วก็วิ่ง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 เล่นกัน น้องจิ๋วจะมีความสุขมากเลยวิ่งอย่างเดียวเลย วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่ง ในขณะนั้นก็ตะโกนคุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋าอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะดึงไปไปคุณแม่ไปดูเต่า คุณแม่ไปดูเต่า ตามมาตามมา ถึงกับดึงเสื้อกระชากลากพุงไปเลยทีเดียวอ่ะกางเกงก็จะหลุดโอ้ยด้วยความจิ๋วจริงๆ ไหนเต่าอยู่ไหน มองดีๆนะคะ เต่ามองดีๆนะคะ เต่ายังตัวเล็กอยู่เลย มองอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ ดูพี่เต่าของเรา เย้ดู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 น้องชาดูของเจ๊เจ๊ก็ต้องมองลอดช่องเพราะว่าเจ๊ยังเตี้ยอยู่เลยอะเนาะโอ้ยความพี่เต่าอะพยายามสอดส่องสายตาหานี่คุณพี่ คุณพี่ก็จะเออเอาเลยจิ๋วฉันเห็นแล้วอ้าวกลับมาที่ร้านเหมือนเดิม เป็ดพวกนี้เด็กๆจะชอบมากโดยการโยนแครอทแล้วก็ผักที่ไม่กินโยนไปให้เป็ด ซึ่งเป็ดก็กินทุกอย่างเลย แม้กระทั่งปลาที่อยู่ข้างล่าง ก็รอกินเหมือนกัน บรรยากาศในร้านในยามค่ำคืน ก็จะมีแสงไฟมีแสงสีมีดนตรี